ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอีกฟีเจอร์หนึ่งของตู้สาขา iPECS eMG100 นะครับ ก็คือฟีเจอร์การประชุมสายนะครับ ครับผมจะทดสอบโดยการโทรจากเบอร์ 106 นะครับ มายังเบอร์ 100 ซึ่งเป็นเครื่อง Digital นะครับ และจะทำการโอนจากเบอร์ 100 ไปยังเบอร์ 104 นะครับ เพื่อประชุมสาย ครับ มาเริ่มกันเลยครับ ครับ 106 โทรเข้ามานะครับ เบอร์ 100 กดรับสายนะครับ ครับ และจะทำการประชุมสายโดยโอนไปยังเบอร์ 104 นะครับ ให้เรากดปุ่ม Speech slash Conference นะครับ ตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ครับ เบอร์ 106 ก็จะเป็นการพักสายนะครับ แล้วก็กดต่อไปยังเบอร์ 104 ครับ เบอร์ 104 รับสายนะครับ ครับ เบอร์ 106 ก็จะยังคงเป็นพักสายอยู่นะครับ เราต้องกดที่ปุ่ม Conference นะครับ 2 ครั้งนะครับ ครับ แค่นี้นะครับก็จะเป็นการประชุม 3 สายเรียบร้อยแล้วนะครับ Test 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 ทดสอบทดสอบ test test 1 2 3ทดสอบทดสอบ โอเคครับสำหรับท่านที่ต้องการจะใช้งานการประชุมสายนะครับก็สามารถกดตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ